ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเข้าสู่ช่องกาก้าพารวยนะครับวันนี้กาก้าก็มาพร้อมกับเจ็ดเหรียญนะครับ เจ็ดเหรียญเรียงปีพศนะครับอ่าเป็นเหรียญห้าบาทนั่นเองนะครับรุ่นเก่านะครับที่ จัดอยู่ใน เหรียญที่กำลังจะหมดในระบบนั่นเองนะครับเป็นเหรียญห้าบาทรุ่นเก่านะครับก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับกาก้าได้ทำคลิปและนำข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอานะครับใน คลิปต่อๆไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลจากช่องกาก้า พารวยนะครับ เราไปเหรียญห้าบาทเหรียญแรกก่อนนะครับว่าจะเป็น เหรียญของปีพศไหนนะครับ ซึ่งห้าบาทเหรียญนี้นะครับ ความสวยงามนั้นถือได้ว่า เป็นเหรียญที่มีความสวยงามพอได้นะครับ ทำไมไม่ซูมวะ เหรียญห้าบาทเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญห้าบาทของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั่นเองนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปของ องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับและก็ด้านหลังนั้น เป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับชนิดราคาห้าบาทนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์คิวโบนิเกิล สอดไส้ทองแดงนะครับชนิดราคาห้าบาท ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ที่หายากนะครับเป็นเหรียญหายากชนิดราคาห้าบาทรุ่นเก่านะครับซึ่งยอดการผลิตนะครับของ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั้นถือได้ว่าการผลิตนั้นไม่เยอะเลยนะครับไม่เยอะเลยผลิตออกมาเพียงแค่ ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่น เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ส่วน ราคานะครับราคาที่เขาประเมินนั้นก็ถือว่าสวยเช่นกันนะครับของเหรียญปีนี้นะครับ อืม ลวดลายด้านหน้าด้านหลังนะครับก็ถือว่าสวยนะครับ ปีสี่สองนั้นเขาประเมินเอาไว้อยู่ที่เหรียญหนึ่ง ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ เหรียญห้าบาทในราคาหนึ่งร้อยนั้นถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ อ่านี่ก็คือเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เราไปเหรียญถัดไปนะครับ เหรียญถัดไปนี้ก็จะเป็นเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเองนะครับ จากปี สี่สิบสอง เราก็มาปี สี่สิบสาม กันนะครับ ปี สี่สิบสาม นี้ผลิตออกมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้าน เก้าแสนสองหมื่น เหรียญนะครับ โอ้โห แบบ ถือได้ว่ายอดการผลิตนั้น เยอะพอได้นะครับ เยอะพอได้ เมื่อเทียบกับประชากรไทยเรานะครับ ประชากรไทยเรานั้นกี่ล้านคนนะครับเหรียญนี้ผลิตออกมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเก้าแสนสองหมื่น เหรียญนะครับ ก็ถือได้ว่ายอดการผลิตนั้นเยอะพอได้นะครับ ส่วนราคา ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินเอาไว้เหรียญหนึ่งตกไป หกสิบ บาทนะครับ ส่วนลวดลายนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เหรียญห้าบาทรุ่นเก่า มีความสวยงามและโดดเด่นเรื่องลวดลายต่างๆอยู่แล้วนะครับ อ่า เราไปเหรียญถัดไปนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ เหรียญปี สี่สิบสี่ นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น เจ็ดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ อ่า ก็ถือได้ว่าการผลิตนั้นก็พอพอได้นะครับ ส่วนราคา ยู เอ็น ซี นะครับ ที่เขาประเมินเอาไว้ อ่า เหรียญนี้นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ดูด้านขอบนะครับ ขอบเนี่ยจะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ แตกต่างจากตัวอื่นหน่อยนะครับ เพราะว่าขอบทองแดงนั้นค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับ น้อยมากเลย นะครับ ซึ่งปีนี้เขาประเมินเอาไว้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ อยู่ที่เหรียญหนึ่งเจ็ดสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ อ่า เหรียญหนึ่งเจ็ดสิบ บาทเลยนะครับ ปี สี่สี่ แล้วไปปีถัดไปนะครับ ซึ่งเป็นปี สี่เจ็ด นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั้นนะครับ เกือบเลยทีเดียวนะครับ เกือบเลยทีเดียว ซึ่งกระโดดข้ามมาได้ไงปี สี่หก นะครับ อ่า กระโดดข้ามมาปี สี่เจ็ด เฉยเลยนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผลิตออกมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ อ่า นั่นก็คือยอดการผลิตของเหรียญปีนี้ ซึ่ง ราคาที่เขาประเมินนะครับ อ่า เหรียญนี้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ราคาที่เขาประเมินเอาไว้นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า ก็ถือได้ว่าผลิตออกมาเยอะนะครับ เราไปเหรียญถัดไปนะครับ อ่า มาฝั่งนี้ดูซิ เอาละ สี่เจ็ด แล้วก็ต้องมา สี่แปด นะครับ เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ดล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ถือได้ว่า ผลิตออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และปี สี่เก้า นะครับ ปี สี่เก้า นั้นผลิตออกมาทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสี่ล้านสี่แสนสามพันเหรียญนะครับ ยอดการผลิตเริ่มเยอะขึ้นนะครับช่วงปลายๆนะครับส่วนปี สี่แปดนั้น ราคาการประเมินหกสิบบาทนะครับส่วนปีสี่เก้าก็ราคาการประเมินนั้นอยู่ที่เหรียญหนึ่งสี่สิบบาทนะครับ อ่าส่วน ปีห้าสิบล่ะครับ เหรียญใหม่จะเป็นอย่างไร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ยอดการผลิตนั้นสูงสูงเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังน้องปีสี่เก้าอยู่นะครับปีห้าสิบซึ่งราคาที่เขาประเมินเอาไว้นะครับราคาที่ประเมินเอาไว้นั้นอยู่ที่เหรียญหนึ่งห้าสิบบาทนะครับอ่านี่ก็คือ ราคาการประเมินเหรียญนะครับของ ทั้งเจ็ดพศนะครับของชนิดราคาห้าบาทนั่นเองนะครับ อ่าหากพี่ๆน้องๆท่านใดจะเก็บ สะสมนั้นก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับเพราะว่าเหรียญห้าบาทนั้นลวดลายต่างๆนั้นแทบจะไม่สึกหรอนะครับอ่าแทบจะไม่สึกหรอเลยก็สามารถเก็บรักษาได้นะครับเก็บสะสมนั่นเองนะครับ อ่าก็ยังมีสภาพที่มีความโดดเด่นและสวยงามไม่ว่าจะเป็นลวดลายด้านหน้าด้านหลังนะครับเหรียญห้าบาทไม่รู้เป็นยังไงนะครับไม่รู้เป็นไง เหรียญห้าบาทนี้การสึกหรอนั้นจะน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญสิบบาทกับเหรียญหนึ่งบาทนั้นสภาพนั้น ถ้าเทียบกับรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะครับ ก็สภาพยับเยินต่างกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเหรียญสิบบาทนี้ก็ถือได้ว่าเหรียญห้าบาทนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ เก็บรักษาง่ายนั่นเองนะครับเอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ